สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณพิชา แวดือรามันค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องกุญแจฟ้าอยู่ชั้นป.2 TP เลขที่ 21 ค่ะ วันนี้หนูจะมาทำของเล่นวิทยาศาสตร์ที่ชื่อผัดกะเพรา เอ้ย คะตะเพ้าค่ะ คะตะเพ้าเป็นของเล่นวิทยาศาสตร์ที่สามารถทำง่ายมากเลยค่ะ คะตะเพ้าเนี่ย อุปกรณ์เนี่ยสามารถหาได้จากใกล้ตัวค่ะ อุปกรณ์ก็น้อยมากๆเลย เราไปทำกันเลยค่ะ อุปกรณ์มีดังนี้ 1 ไม้ไอติม 9 แท่ง 2 กาวยูฮู 3 ลูกปิงปอง 4 ฝาขวดน้ำ 5 ยางมัดค่ะ ยางมัดแกงค่ะ อันนี้ก็คือตัวแบบของเรานะคะ ตัวอย่างของเรานั่นเอง จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะคะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เราไปกันเลยค่ะ ขั้นตอนที่ 1 เอาไม้ไอติมมาจัดเป็น 2 กลุ่มค่ะ กลุ่มแรกจะมีอยู่ 7 อันนะคะ กลุ่มที่ 2 จะมีอยู่ 2 แท่งนะคะ นี่ 2 อันนี้กลุ่มแรก อันนี้กลุ่มที่ 2 นะคะ อย่างต่อไปค่ะ เราก็จะทำแบบนี้นะคะ ไม่ทำยังไง ทำเอาไม้ไอติมกลุ่มที่ 1 เนี่ย ที่มี 7 แท่งนะคะ มามัดรวมกัน มัดทั้งหัว มัดทั้งปลายเลยนะ มัดทั้งหัว มัดทั้งขาเลยนะคะ สำหรับพี่ๆน้องๆ ใคร สำหรับพี่ๆน้องๆที่อยากทำตามแต่มันไม่แน่นเนี่ย ก็ต้องให้ผู้ปกครองทำให้แน่นนะคะ ก็สามารถให้ผู้ปกครองช่วยทำให้แน่นก็ได้นะคะ ก็มัดเลย ทำให้แน่นเลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็มาเอาไม้ไอติมกลุ่มที่ 2 ค่ะ มามัดรวมกันแบบนี้เหมือนกันนะ แต่แค่เราจะมัดแค่หัวนะคะ หรือมัดด้านไหนก็ได้แค่มัดแค่ด้านเดียวนะคะ เมื่อเราได้ไม้ไอติมแบบนี้มาแล้วนะคะเราก็จะเอาอันนี้เนี่ยใส่เข้าไปในนี้นะคะ ใส่ยางนิดนึงนะคะ แล้วก็มัดยางแบบนี้นะคะ มัดยางให้เป็นรูปตัวเองหรือกากบาทนะคะ เมื่อเรามัดเป็นรูปกากบาทแบบนี้แล้วนะใช่ไหมคะ เราก็จะมัดให้แน่นเลยนะคะ พอเรามัดเสร็จแล้วเราก็จะเอากาวยูฮูนะคะ มาติดกับด้านนี้นะคะ แบบนี้ ติดลงไปนิดนึงนะคะ การผจญภัยที่ยิ่งใหญ่ แล้วเราก็จะเอาฝาปิด สำหรับใครที่อยากจะใช้ กาวสองหน้าก็ได้นะคะ แต่ของ เจฟาเนี่ยจะใช้เป็นแบบนี้กาวยูฮู หลังจากนี้ระหว่างที่เราให้เราก็จะมาเล่นแบบตัวอย่างให้ดูนะคะ วิธีเล่นเราก็จะเอาลูกปิงปองใส่ในฝาตรงนี้นะคะ แล้วก็จะดีด เอาลงนะคะ แล้วก็ดีดไปเลยปิ้ว แบบนี้นะคะ สำหรับวันนี้น้องเจฟ้าก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
ดีดใหม่ดีดใหม่
เราจะมาดีดให้ดูอีกครั้งนะคะ
เอาแวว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 